บริษัท Star Dome ได้ชนะการประมูลในการรับสิทธิ์จากการบริหารสนามกอล์ฟเป็นเวลา 30 ปี ยาวๆเลยครับตั้งแต่ปี 50 จนถึงปี 80 ได้บริหารได้มาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งผ่านมาบริษัทเนี่ยได้รับแจ้งจากกองทัพอากาศว่าสัญญาเดิม 30 ปีเนี่ยยาวนานเกินไป เกรงว่าจะมีข้อจำกัดต่างๆ จึงเปลี่ยนสัญญาเป็นต่อสัญญาทุก 3 ปีแทน และทุกสัญญาจะขอปรับเพิ่มค่าเช่าอีก 5% ซึ่งทางด้านบริษัท Star Dome ก็ยอมรับด้วยมาล่าสุดมาดูสัญญาเมื่อปี 60 ถึงปี 63 ครับ สิ้นสุดแล้วเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ซึ่งทางด้านกองทัพอากาศโดยกองบิน 41 เชียงใหม่เนี่ยได้ขอปรับเปลี่ยนรายละเอียดสัญญาเช่าใหม่ โดยขอปรับค่าเช่าขึ้นอีก 500% และระบุว่าเนื้อหาในสัญญาจะถูกปรับแก้ไขจากเดิม ซึ่งวันนี้จากการปิดสนามกอล์ฟอย่างไม่มีกำหนด ได้สร้างความสับสนให้กับหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งผู้บริหารสนามกอล์ฟเอง ลูกจ้างที่ทำงานและพนักงานต่างๆ กว่า 300 ชีวิตที่อยู่ในอานัตของ Star Dome เนี่ยเรื่องของการบริหารสนามกอล์ฟที่รับสัมปทานจากกองบิน
ค่ะ
41 นั้น ต้องรอต่อไปว่าจะมีการแถลงอย่างไร และการดูแลสิทธิของพนักงานลูกจ้างนั่นเองครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็อย่างที่เราได้บอกไปแล้วว่าในช่วงก่อนหน้านี้มีปัญหาของการล็อกดาวน์กับการป้องกันของการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 ก็ได้ปิดมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว
ครับ
พอเริ่มเปิดได้อีกแป๊บเดียวตอนนี้ปิดถาวรและปิดทันทีเลยนะคะก็เลยทำให้ไม่มีการตั้งตัวจากทั้งพนักงานเองลูกจ้างเองรวมถึงท่านผู้บริหารด้วยเดี๋ยวยังไงเราจะได้มารับทราบข้อมูลเพิ่มเติมกันหลังจากนี้ค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเตรียมเอกสารและเรื่องของการ จากการแก้ไขปัญหาในแต่ละระยะแต่ละห่วงเนี่ยเพื่อนำการแถลงต่อไปเดี๋ยวเราจะนำเสนอต่อไปครับกับปัญหานี้นะครับ